ผมยื่นเรื่องนี้ต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ครบ 60 วันวันที่ 13 ตุลาคม ถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาไม่แล้วเสร็จหรือไม่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญผมใช้อำนาจหน้าที่ของผมในการยื่นต่อศาลได้โดยตรงฮะ สาระสำคัญที่ผมยื่นศาลรัฐธรรมนูญสาระสำคัญหลักๆประมาณ 2 ประเด็นนะอันที่ 1 ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 305 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญปี 50 นะฮะออกใบอนุญาตทับซ้อนกับสัมปทานที่ยังไม่หมดอายุให้กับไทยคมดวง 7 และดวง 8 ประเด็นที่ 2 ก็คือการที่บริษัทไทยคมในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยซึ่งการที่เอาสิทธิในวงโคจรดาวเทียมของไทยเนี่ยซึ่งเป็นสมบัติของชาติไปเจรจากับฮ่องกงในแง่ของการแบ่งผลประโยชน์ขัดกับรัฐธรรมนูญปี 50 ในมาตรา 190 การกระทำของคนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเป็นการละเมิดสิทธิและประโยชน์ของประชาชน เราเคยฟ้องรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะฮะในเรื่องการออกใบอนุญาตที่ไม่ชอบแต่ล่าสุดผมประกาศว่าผมจะไปฟ้องท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิในกรณีที่ให้บริษัทไทยคมมาบริหารไทยคมดวง 4 ดวง 6 ซึ่งผมถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดมติครม.ผมเชื่อว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการกระทำเหล่านี้ขัดรัฐธรรมนูญจะนำไปสู่ใบอนุญาตดวง 7 ดวง 8 ขัดรัฐธรรมนูญฮะแล้วผมเชื่อว่าสิทธิ์ดาวเทียมดวง 7 ดวง 8 จะกลับมาเป็นของประเทศไทยทันที